สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการจองเรือ cruise นะคะทริปที่เราไปมาเนี่ยตอนเดือนพฤษภาคมเนาะมีคนถามเข้ามากันเยอะมากเลยว่าจองยังไงเนาะเดี๋ยววันนี้จะลองเข้าเว็บจองให้ดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็เข้า search คำว่า royalcaribbean นี่นะคะ ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท royalcaribbean ดอท คอม ถ้าจะจองตรงกับทางเว็บนะคะ เข้ามาหน้าเว็บก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีโปรโมชั่น มีส่วนลดเงินสดอะไรเงี้ยค่ะ ให้ใช้บนเรือ กด Plan a Cruise ก็จะมีตัวเลือกให้เลือกหลายอันค่ะ Find a Cruise Search by Port ก็คือ Port นี้ก็คือท่าเรือเนาะที่เราจะไปขึ้น เราอยากขึ้นที่ไหน เอเชียที่เป็นง่ายๆค่ะ ก็จะมีฮ่องกง สิงคโปร์ แล้วก็เซี่ยงไฮ้ ที่ที่เป็นหลักๆเลยนะคะของเอเชีย หรือว่าเราอยากขึ้นเรือลำไหน แล้วก็ search จากชื่อเรือก็ได้ว่าเรือลำเนี้ย ตอนนี้เขาวิ่งอยู่โซนไหน เดี๋ยวเรามาลองกดตรงนี้ดู Find Cruise ก็จะมีให้เลือกนะคะว่า destination port แล้วก็ช่วงเวลาที่เราจะเดินทาง destination ของเราถ้าจะเอาง่ายๆก็ครั้งแรกก็เอเชียก่อน ง่ายดีเนาะ เดินทางใกล้ๆง่ายๆ royalcaribbean วิ่งอยู่ทั่วโลกเลยนะคะ อ่าพอเราเลือกมาเอเชีย ก็จะมีให้เลือกฮ่องกง เซี่ยงไฮ้ สิงคโปร์ แล้วก็เทียนจิน อย่างคราวที่แล้วมาร์ทกับบีเนี่ยไปฮ่องกงเนาะ เพราะว่ามีบินตรงออกจากเชียงใหม่ วันนี้ก็จะลองเลือกฮ่องกงแล้วกันค่ะ Apply เขาก็จะเลือกมาให้ อันนี้เป็นสี่คืนนะคะ จากฮ่องกง ฮ่องกงไปไหนบ้าง Cruising หนึ่งคืน แล้วก็ไปเวียดนาม Cruising อีกหนึ่งคืน แล้วก็กลับมาจอดที่ฮ่องกง อันนี้ฮ่องกงไปญี่ปุ่น ไปโอกินาวา ฮ่องกง Cruising โอกินาวา Cruising อ่าแล้วก็กลับไปจอดที่เซี่ยงไฮ้นะคะ อันนี้ถ้าเราซื้ออันเนี้ย ก็คือขาไปไปขึ้นที่ฮ่องกงขากลับเราจะลงที่เซี่ยงไฮ้ เจ็ดคืน ขึ้นฮ่องกงกับสิงคโปร์ ระหว่างนั้นเราก็ไปเที่ยวเวียดนามอะไรเงี้ยค่ะ เจ็ดคืน ฮ่องกงสิงคโปร์ เหมือนกัน ห้าคืน ฮ่องกง กลับ อันนี้จะกลับฮ่องกง อ่า แล้วก็จะมีชื่อเรือบอกตรงนี้นะคะ Voyage of the Sea ตัวนี้ก็จะวิ่ง เออ ลำนี้จะวิ่งอยู่ที่ เอเชีย เป็นประจำ สี่คืน ฮ่องกง กับฮ่องกง Spectrum of the Sea ลำนี้คิดว่าน่าจะเป็นเรือลำใหม่ล่าสุด เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู เรือลำใหม่ล่าสุดของ royalcaribbean ราคาก็จะมีให้ดูตรงนี้นะคะ ฮ่องกง ฮ่องกง โอกินาวา อันนี้เป็นเวียดนาม เจ็ดคืน Japan ฟิลิปปินส์ ไปกลับจากฮ่องกง วันนี้เอาทริปสั้นๆ ไหม <laughs> เอาเป็นสี่คืนฮ่องกงละกันเนาะ ถ้าเราเลือกตัดสินใจเลือกละลำนี้นะคะ ก็คือสี่คืน ฮ่องกง ล่องเรือหนึ่ง อ่า ล่องเรือนี้ก็คือไม่จอด cruising ไปเวียดนาม แล้วก็ cruising กลับมาจอดที่ฮ่องกงนะคะ จำนวนสี่คืน โดยสารโดยเรือ Voyage of the Sea ราคา ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ ก็จะมีให้เลือก type นะคะ ราคานี้จะเป็นห้อง Interior ห้อง Interior ก็คือห้องที่อยู่ด้านในของเรือจะไม่มีหน้าต่าง ไม่มีวิวทะเลเนาะ แล้วก็ outside view เนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างที่เปิดออกไปไม่ได้ เห็นแต่ออกไปไม่ได้ Balcony อันนี้เป็นห้องที่มาร์ทบีพักคราวที่แล้วเนาะ ก็จะเป็นห้องที่มีระเบียงเป็นของตัวเอง สามารถเปิดออกไปนอกห้องได้ แล้วก็ห้องสูตร ห้องสูตรนี้แพงสุด ถ้าไปกันสองคนก็แนะนำ balcony ค่ะ หรือว่าจะ interior ก็ได้จริงๆ เพราะว่าวิวเราก็สามารถขึ้นไปดูจากข้างบนได้เนาะ ราคามันก็ต่างกันเยอะอยู่
Okay.
อ่า แล้วเขาก็จะมีวันที่มาให้เลือกเรือทริปนี้เราจะวิ่งกันวันที่แปดเดือน July ปีสองศูนย์หนึ่งเก้าเนาะ ทริปนี้มีหนึ่งทริป บางทีทริปแบบนี้นะคะ ก็อาจจะมีแบบหลายวัน เขาก็จะมีให้เลือก ถ้าเราสะดวก อ่ะ วิ่งช่วงนี้ วันนี้ ถ้าโอเคก็ลองกดดู หนึ่งห้องนอน guest นะคะ ไปกี่คน ก็เลือกไปสองคน หรือตามจำนวนที่เราไปเนาะ อ่ะ ก็จะมีห้องขึ้นมาให้เลือกอีกทีนึง Interior Ocean View ก็จะมีภาพนี้ <laughs> Interior ก็จะไม่มีวิว Ocean View Balcony นะคะ อัน Ocean View ก็จะเป็นแบบ เอ่อ เหมือนหน้าต่างของเครื่องบินอะ เออ ประมาณนั้น Balcony ก็จะมีออกไปรับลมทะเล ห้องสูทก็จะไฮโซเลย ห้องสูทนี้น่าจะมีอะไรพิเศษกว่านะมันยังไม่เคยพักเหมือนกัน ใครพร้อมนะคะ จัดเลยค่ะ ห้องสูทเราเลือกบาโคนี่แล้วกันเนาะเหมือนเดิม จริงๆในเรือมีอะไรให้ทำเยอะมากนะคะ ถ้าแบบกิจกรรมอ่ะ ถ้าเราจะไปทำอยู่นอกห้องเยอะ ดูละเรือลำนี้มันจะมีอะไรอะไรพิเศษเงี้ย ก็ไม่ต้องเอาห้องดีมากก็ได้ จริงๆ ในเรือทุกคนเท่าเทียมกัน บาโคนี่ให้เลือกสองแบบอีกละ อ๋อ ห้องน่าจะใหญ่กว่าไหม เพราะสามารถพักได้ถึงสี่คน ห้องนี้ ต่างกันที่ขนาดห้องนะคะ เราเอามินิมินิละกัน ต่างกันนิดนึง มีให้เลือกค่ะว่าเราต้องการหน้าเรือ กลางเรือ หรือท้ายเรือ ถ้าเลือกท้ายเรือต้องบวกเพิ่ม สี่สิบหก ดอลลาร์ กลางเรือบวกเพิ่ม ยี่สิบสอง ดอลลาร์ หน้าเรือไม่ต้องเพิ่ม แต่บางลำก็ราคาเท่ากันหมดก็มีนะคะ ต้องลองดู แล้วก็อ๋อที่ประหยัด ก็จะเอาถูกที่สุดไปก่อน อืม มีให้เลือกชั้นแปด เรือส่วนใหญ่จะมีประมาณของมาร์ทบีนั้นเป็นประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ชั้น ไม่แน่ใจ เริ่มจำไม่ได้ละ อันนี้มีให้เลือกชั้นแปด ไม่ต้องเพิ่มเงิน ชั้นหก บวกเพิ่มอีก สี่สิบหก ดอลลาร์ ก็เอาชั้นแปดละกัน ก็จะมีแพลนเรือมาให้เลือกค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้าเรือ เลื่อนลงมาเนาะ ห้อง แปดห้าสี่สอง แปดห้าสี่สอง ห้องนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นบันไดกับลิฟต์ อ๋อ นี่ลิฟต์ ห้องอยู่หน้าลิฟต์เลย จริงๆมันก็สะดวกนะคะ แต่ว่าคนก็จะเดินพลุกพล่าน เสียงดังบ้าง อืม แต่ว่าเดินในเรือ ถ้าเราขึ้นลิฟต์ผิดฝั่งอะ เหนื่อยมากเลยนะ แปดห้าสามแปด แปดห้าห้าสี่ แปดสองสี่สี่ อ่ะ มีให้เลือก สีห้องนี้นะคะ ที่มีสีน้ำเงิน ถ้าเป็น B หรอ อ่ะ อันนี้ละกัน แปดห้าสามแปด อ่ะ มาพอมาถึงหน้านี้นะคะ ก็เขาก็จะสรุปยอดให้เราเนาะ ว่าสองคนเลือกชั้นแปด ห้องห้าสามแปด รวมเป็นเงิน ตืดตืดตืด total หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์นะคะ เราสามารถจองโดยการจ่ายมินิมัมก่อนก็ได้ แต่แนะนำจ่ายเต็มไปเลย ถ้าจะไปเนาะ เพราะยังไงมันเราก็ต้องจ่ายเต็มอยู่ดี เผื่อเรื่องค่าเงิน หรือว่าถ้ามีแนวโน้มเรื่องค่าเงินเนี่ย ก็ลองจ่ายมินิมัมไปก่อนก็ได้ โดยเรือลำนี้จะวิ่งวันที่แปด ตุลาถึง สิบสอง ทั้งหมดเป็นสี่คืนเนาะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ลงวันที่ สิบสอง แต่การขึ้นเรือเนี่ยจะได้เที่ยวอยู่บนเรือเต็มวันก็น่าจะสักสามวัน เพราะวันแรกขึ้นเรือเนี่ยมันก็สี่โมง แล้วแต่รอบเออแล้วแต่รอบที่เราจะเช็คอิน เช็คอินเหมือนเครื่องบินเลยค่ะ เลือกหนึ่งห้องค่ะ จำนวนผู้เข้าพักสองคน รวมเป็น total ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหกแปดเก้า หนึ่งหกแปดเก้า เนาะลองคูณเป็นเงินไทยดู ถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ใส่ข้อมูลค่ะ เหมือนจองตั๋วเครื่องบินเลย ชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลนะคะ เพศ อ่า citizen เป็นคนประเทศไหนเนาะ ก็ใส่ไปกรอกข้อมูลตามปกติค่ะ ขั้นตอนนี้เหมือนจองตั๋วเครื่องบินเลยเนาะ อืม ต่อไปเรามาดูเรือของ royalcaribbean ดีกว่า มีชอบมากเลยอ่ะ คิดว่าน่าจะแบบหาโอกาสไปอีก อยากไปเรืออีกหลายลำเลยค่ะ แต่บางบางลำเราต้องไปขึ้นที่แบบอเมริกา ยุโรปอะไรเงี้ย บางลำเขาไม่วิ่งเอเชีย เรือลำใหญ่ๆเงี้ย Biggest นี่ก็จะเป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดูทีคะแบบเนี่ยสองฝั่งเนาะ ตรงกลางนี้เป็นเหมือนเหมือนห้าง เออ อันนี้อยากไปมากเลย มีสี่ลำ Symphony Harmony Oasis Allure เนี่ยมีหลายลำเลย ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ ลองดู เออ เรือลำใหม่ๆก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกของเล่น อันนี้ลำใหม่ล่าสุดแน่เลย The All New เนี่ย เราเราสามารถเลือกทริปเราจากเรือก็ได้ โดยแบบเลือกมาดูก่อนว่าเรือลำนี้มีอะไรบ้างเนาะ ถ้าเป็นโซน เอ่อ แบบ แบบที่เราไปเที่ยวเนี่ย เรือ Quantum Type เนี่ย ก็จะมี North Star เป็นโดมขึ้นไปให้เราชมวิวมุมสูงจากบนเรือ อืม ลำนี้สามารถจองได้จากเซี่ยงไฮ้กับฮ่องกง เราจะย้อนกลับไป อืม ตอนนี้ในเครือ royalcaribbean ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หลายลำไม่คุ้นชื่อเลย เพราะว่าไม่ได้วิ่งเอเชียเนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกัน เออเหลือเดี๋ยวให้เรือดูเรือเรา ที่เราไปเที่ยวมา Ovation of the Sea ลำนี้หลายๆคนเห็นรูปมาบีถ่ายมา มันดูไม่ใหญ่เนาะ แต่ดูเทียบกับ Opera House ใหญ่มาก เดินหัวเรือมาท้ายเรือนี่คือเหนื่อยมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมี Flow Rider เป็นคลื่นเทียม ให้เราเล่นโต้คลื่นกัน ตรงนี้จะเป็นไอ้ที่มันเป็นท่ออากาศเป่าเราอะ ตรงนี้จะเป็นปีนเขา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เราเล่นรถบัมป์เล่นบาสเกตบอลอะไรในร่ม ตรงนี้จะเป็นสระเด็กค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่าพวก จากุซี่ชมวิวอะไรเงี้ยโซนนี้คืออืมเงียบสงบ ส่วนใหญ่ทริปเรือนะคะ เหมาะกับ ทุกเพศทุกวัยแหละ อ่าคนมีเด็กมีลูกไปก็เหมาะเพราะมีของเล่นมีตัวการ์ตูน แล้วอย่าง royalcaribbean เนี่ยเขาจะ co กันกับ DreamWorks จะมีตัวการ์ตูนแบบ กังฟูแพนด้า Shrek อะไรเงี้ยนะ ก็ดีดีมากค่ะ เป็นทริปที่แนะนำทุกคนไปนะอ่าจะมีพวกเนี้ย อ่าในเรือก็จะมี entertain อย่างนี้มีอ่าหุ่นยนต์ชงเหล้า มีร้านอาหารอ๋อบนเรือ ทานฟรีนะคะ มีห้องอาหารทานฟรีเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแหละ แล้วก็ห้องอาหารที่เสียเงินก็มี ที่มันจะ high-end ขึ้นไปอีกเนี่ย ห้องอาหารเยอะมากนะ กินตัวแตกกินให้คุ้มนี้อ้วนกลับแน่นอน โซนเด็กอันนี้โซนผู้ใหญ่ไม่มีเด็กฟินมาก กิจกรรมเยอะค่ะ สามารถเลือกชมได้จากในเว็บหมดเลย เขาจะบอกหมดเลย โอเค วันนี้ก็คร่าวๆเนาะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะก็จะมีเรือมา port ไทยก็มีนะ ของคอสตาเนาะที่มีเข้ามา ก็ลองดูกันได้นะคะทริปเรือเนี่ยตอนนี้กำลังมาแรง แล้วก็อยากฝากเพื่อนๆลองดูจองเองไม่ยากค่ะ หรือว่าจะจองผ่านเอเจนซี่ก็ได้ มันก็จะมี agent ของ royalcaribbean ไทยเนี่ย รับจองให้อยู่นะ เดี๋ยววีลองดูก่อน ลองเทียบกับในเว็บดูแล้วกัน วีก็ไม่แน่ใจ บางทีอาจจะถูกกว่าที่เราจองเองก็ได้นะ ใช่ไหม เนี่ย ไป阿拉สก้าราคานี้ไม่รวมตั๋วเครื่องบินนะ Oasis of the Sea นี่ไงที่อยากไปใหญ่ที่สุดในโลก อืมเขาก็จะมีโปรมานี่สี่พันห้าเออสี่หมื่นห้าพันบาท เอาละทริปที่มันบีไปส่วนใหญ่ จะเป็นคนจีน เพราะเราขึ้นที่ฮ่องกง staff พูดภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษกับจีน เราก็จะเป็นแบบ แต่คนไทยก็มีเจอคนไทยเยอะอยู่ค่ะ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเรือ นี่ Voyage of the Sea บางลำที่มีตัวการ์ตูนเนี่ยเขาก็จะโปรโมทเรามาส่อง โปรโมชั่นในนี้ได้ ควอนตัมว้าวน่าไปอะ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ